นี่ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน ป้าเพ็ญนะครับส้มโอทับทิมสยามนะครับตำบลคลองน้อยอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเดี๋ยวก็จะพาดูส้มโอที่ร้านดูครับ อ่านี่ครับก็เป็นร้านของฝากนะครับก็อันนี้เป็นพันธุ์ทับทิมสยามใช่ปะ
ค่ะทับทิมสยามค่ะ
อ๋ออันนี้ก็ขายขายทุกวัน
ขายทุกวันค่ะ
ที่ตำบลคลองน้อย
ค่ะ
อำเภอปากพนัง
ค่ะ
แต่ก็อันนี้ทองดี
ไม่ทองดีอันโน้น
อ๋อ
เอ้ยไม่ใช่ทองดีหมดเหลือแต่ขาวขาวขาวน้ำผึ้ง
อ๋อตอนนี้เราขาย ทับทิมสยามอย่างเดียว
อ่าขาวน้ำผึ้ง
อ๋อขาวน้ำผึ้งอันเนี้ย
นี่ค่ะอ่านี่ขาวน้ำผึ้ง
ขาวน้ำผึ้งขาวน้ำผึ้งนี่มันต่างจากทับทิมสยามยังไงสังเกตได้ไหม
มันจะ หวานอมส้ม
อ๋อ
เนื้อสีขาว เนื้อมันจะสีขาวแล้วมันจะหวานอมส้มค่ะ
อ๋อมันจะหวานอมส้มออกรสส้มๆออกกึ่งกึ่งเปรี้ยวหรือเปล่า
ค่ะ แต่มันไม่ไม่เปรี้ยวมากนะออกออกส้มอ่ะอร่อย
อ๋อ อ๋อแต่ถ้าทับทิมสยามมันจะหวานเลยนะ
หวานเนื้อสีแดงอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อเนี่ยตัวอย่าง
เนื้อสีแดงอย่างเงี้ยค่ะ จ้ะ
นี่ครับอ๋อ อ๋อขายเป็นแพ็คเราก็ขายเหมือนกัน ก็ตามป้ายเลยนะ
จ้ะ
นี่ครับก็คือตอนนี้เหลือสองพันใช่ไหม
มันจะมีปกติมันจะมีทองดีขาวน้ำผึ้งแล้วก็ทับทิมสยามค่ะ
ครับ อ๋อแต่ตอนนี้ที่ร้านก็ขายสองอย่างก่อน อ๋อนี่ครับ
แล้วก็มีมีขายเมล็ดพันธุ์
ร้าน อืม
พันธุ์พร้อมปลูก
อ๋อ แล้วก็เรามีพวกอะไรผลิตภัณฑ์อย่างอื่นด้วยใช่ไหม
ค่ะ
พวกน้ำส้ม
มีอ่า
น้ำส้มจากหรือเปล่าครับเนี่ย
น้ำส้มจากค่ะ
อ๋อครับ นี่ครับแล้วก็มี
ส้มจากแล้วก็จะมีไตปลา
ไตปลา
มีไตปลา
ครับ
แล้วก็มีกะปิ
กะปิ
อันนั้นของ
เขาเรียกว่าเราเหมือนช่วยสนับสนุนอีกทีนึงฝากขายอันนี้นะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่ครับก็กะปิอะไรก็มีหมด
อ่ามี
โอ้มีหอยเสียบเหมือนกันนะ
หอยเสียบแล้วก็มีปลาร้า
อ๋อ
มีมันกุ้ง
นี่ครับ อ๋อส้มโอนี่ก็คือเป็นสินค้าหลักของเรา
ใช่ค่ะสินค้าหลัก
อ๋อนี่ครับถ้าใครมาซื้อจำนวนเยอะๆก็อาจจะ ลดกันได้ตามธรรมดาของการขายผลไม้นะ
ได้ได้ได้ ใช่ค่ะลดได้ค่ะ
คือขายขายตั้งปลีกและส่งนะ
แล้ว ส่งขายส่งทั่วไทยค่ะส่งทั่วไทยเราขายมายี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อก็แยกอะไรขายส่งทางแบบออนไลน์ขนส่งด้วยไหม อ๋อ
ด้วยค่ะค่ะ
ช่วยบอกเบอร์เบอร์โทรด้วยด้วยเสียงหน่อยมันจำไม่ดีเบอร์อะไรครับ
เบอร์โทรศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ห้าสามหกค่ะ
ห้าสามหก
เก้าสองห้าแปดค่ะ
เก้าสองห้าแปด
ค่ะเบอร์ที่ป้ายอ่ะ
อ่านี่ครับ ตามป้าย ก็แวะมาอุดหนุนกันได้เราขายตั้งแต่เช้าไหมครับ
เช้าค่ะเช้าถึงสองทุ่ม
เช้า ประมาณสองทุ่ม
วัน
แล้วก็ฝั่งขาไปนครนะ นี่ครับจะเห็นว่า
ค่ะ
เลยเลยทางเข้าวัดบางบูชามาด้วยใช่ไหม
ค่ะเลยมาประมาณอ่าร้อยเมตรจากปากทางบางบูชามาประมาณร้อยเมตรค่ะ
อ๋อ ก่อนถึงสะพานอะไรก็แยกสะพานข้ามคลอง
สะพานข้ามคลองบางจาก
อ๋อแล้วก็ก่อนถึงวัดบางจากด้วยนะ
อ่าก่อนถึงวัดบาง ค่ะ
นี่ครับก็แวะมาอุดหนุนกันได้ก็เป็นสินค้าชุมชนนะของชาวปากพนัง
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับอย่างอื่นก็มีน้ำส้มจากกะปิอะไรมีใช้ได้
ค่ะ
นี่ก็อนาคตก็อาจจะเพิ่มสินค้าเรื่อยๆนะ
ค่ะ
เพื่อความหลากหลายโอเคครับขอบคุณป้าเพ็ญมากครับที่พาดูร้าน
ค่ะ ค่ะ